ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง จะมาชวนดูธรรมชาติของผิวพระ พระหลวงพ่อเดิมพิมพ์จอบเล็กกันนะครับ จริงๆต้องบอกว่าถือเป็นพระในตำนานอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะว่าหาข้อมูลหาชมว่าดีว่าแท้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะหายากสักนิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ผมจะมาชวนวิเคราะห์ว่ามีโอกาสไหมที่จะเป็นพระที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างนะครับของหลวงพ่อเดิมองค์นี้เนี่ยนะครับจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ จะจริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นพระที่ทันหลวงพ่อเนี่ยต้องบอกว่าแบบนี้เนี่ยนะครับใส่ตลับให้สุภาพสตรีให้เด็กเนี่ยจะสวยงามมากๆนะครับ องค์นี้สำหรับผมเนี่ยนะครับถ้าดูจากที่ธรรมชาติที่ผิวพระเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเรื่องของวิธีการสร้างเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการหล่อพระแบบโบราณนะครับ เพราะว่านะครับถ้าใครตามคลิปผมคงจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันตลอดนะครับ ก็คือเรื่องของคราบขี้เบ้าดินนวลนะครับที่มีให้เห็นนะครับ มีลักษณะเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระเนี่ยนะครับจะเห็นแบบนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมพาดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นสนิมนะครับ เราจะเห็นสนิม เราจะเห็นสีที่มีเข้มมีอ่อนสีน้ำตาลอมส้มแบบนี้นะครับ สีคล้ายน้ำหมากแบบนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ผิวพระเพียงแต่ว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเอาพระเนื้อทองผสมมาให้ดูเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นพระหลวงพ่อเงินซะเยอะครับ ก็จะเห็น สนิมนะครับ ได้ง่ายเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นพระที่ทำคนละที่คนละ ช่างกันนะครับวิธีการทำวิธีการหล่อเนี่ยก็จะแตกต่างกัน นะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อเดิมเนี่ย ไม่ได้สร้าง พระหล่อมากมายนักนะครับ นะครับอยากให้ดูเรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระ นะครับสำหรับผมเองเนี่ยถ้าดูจาก ลักษณะที่ผิวพระเนี่ยนะครับก็คือ มีความเหี่ยวย่นให้เห็น นะครับเนี่ยครับเห็นความ ไม่เรียบเห็น ร่องรอย ของการเซตตัวนะครับของโลหะทองผสมให้เราเห็นเลย นะครับ ผิวขรุขระที่ สังเกตได้ง่าย นะครับก็เป็น พระที่หาข้อมูลยากนะครับมีน้อยมีให้ชมกันน้อยนะครับหาข้อมูลดูเนี่ยนะครับลองนักสะสมลองเซิร์ชเข้าไปดูเนี่ยจะคือจะจะมีให้ดูน้อยนะครับข้อมูลไม่มาก เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ ครับด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือนะครับ เขียนว่าพ่อเดิม นะครับอย่างที่บอกว่าทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องใช้แม่พิมพ์สองชิ้นประกบนะครับทำยากเพราะว่า เหรียญค่อนข้างเล็กนะครับเล็กมาก เล็กกว่าปลายนิ้วก้อยอีก นะครับเพียงแต่ว่าแบบนี้ ทำยาก แต่ข้อดีคือ โลหะไม่เปลืองนะครับเพราะว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยใช้ใช้ไม่เยอะ นะครับเดี๋ยวดูธรรมชาติที่ผิวพระกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของผลตรวจธาตุโลหะกันซึ่ง ซึ่งอยากชวนให้ดูมากๆเลย นะครับเราดูธรรมชาติที่ผิวพระนะครับมีร่องรอยการแต่งตะไบนะครับไม่มากนะครับด้านหลัง นะครับลักษณะที่ผิว นะครับอย่างที่บอกว่าตามมุ้งรากผักชีเนี่ยนะครับมัน มันดูไม่ยากหรอกครับดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยถ้าพระที่มีโอกาสที่มีอายุเนี่ยนะครับดูไม่ยากเลยดูก็จะเห็น นะครับแต่ว่าพิมพ์จอบเล็กเนี่ยนะครับของหลวงพ่อเดิมตรงนี้เนี่ยขนาดเล็กนะครับหยิบจับทำ คลิปให้ดูเนี่ยก็ยังจะหยิบยากนิดนึง นะครับอย่างแรกเลยสีเข้มสีอ่อนอย่างที่ผมบอกว่าความเป็นธรรมชาติความเป็นอิสระของการเกิดของเขาเนี่ยนะครับมันจะดูง่าย นะครับดูตรงไหนก็จะเห็นละ นะครับและความไม่เรียบของการเซตตัวของเขาเนี่ยนะครับความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมเองก็หาข้อมูลมามาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าการสร้างเนี่ยก็ ไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับมีคนพูด หลายคนแต่ว่าก็ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับบางที่ก็บอกว่าออกวัด หนองหลวงนะครับ ก็ก็ผมเองก็ ก็อ่านมาระดับหนึ่งค้นคว้ามาระดับหนึ่งแต่ว่าก็ผมไม่มั่นใจนะครับปีสร้างก็ ไม่มั่นใจ นะครับสองสี่ บางบางคนก็จะบอกว่าอยู่ประมาณสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่แปดสี่ ครับก็ก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเราดูเรื่องของ ความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระดูความเหี่ยวย่นที่ผิวพระเนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยให้เราวิเคราะห์พระได้ระดับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลตรวจธาตุโลหะกัน เนี่ยครับอย่างที่ผมเคยพูดไปว่า ในหูเหรียญเนี่ยนะครับ มัน หลอกกันไม่ได้นะครับร่องรอยตรงนี้เนี่ย นะครับร่องรอยแบบนี้เนี่ยนะครับมัน มันหลอกกันไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ด้านในทำยากนะครับ อย่างที่บอกว่าผมทำ ทองเหลืองผมเททองทำหุ่นเทียนอะไรมาก่อนเนี่ยผมยังมองว่าแบบนี้ทำยากมากเลย นะครับหูเหรียญนี่ก็จะไป เศษหนึ่งส่วนสามของเหรียญนี้แล้วนะครับ นะครับก็พิมพ์ทรงอย่างที่บอกนะครับก็ผมเองไม่ไม่ค่อยเน้นมากมายนักนะครับผมดูธรรมชาติที่ผิวพระเป็นหลักนะครับดู ความเหี่ยวย่น นะครับดูวิธีการหล่อว่าเป็นหล่อแบบโบราณหรือเปล่านะครับมีเม็ดแร่ดินนวลให้เราเห็นไหม เนี่ยครับ สวยงามนะครับภาพนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของผลตรวจธาตุโลหะกันนะครับประกอบการพิจารณาพระ หลวงพ่อเดิมพิมพ์จอบเล็กองค์นี้ ก็ผมไปตรวจด้วยเครื่อง เอส ดี Analyzer หรือ เอส ดี Scan เนี่ยนะครับ ก็เจออะไรเจอทองแดง ห้าสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง เจอสังกะสี สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม เจอตะกั่ว หนึ่งจุดหกห้า เจอเหล็ก หนึ่งจุดสองหนึ่ง เจอสารหนู ศูนย์จุดเก้าห้า เจอดีบุก ศูนย์จุดห้าสาม เจอนิกเกิล ศูนย์จุดสามแปด เจอเงิน ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับอย่างที่บอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับก็เครื่องละประมาณ ล้านนิดๆนะครับเพราะว่าเขาพัฒนาจากเครื่อง Gold Scanner นะครับใส่อัดใส่เรื่องของค่าพารามิเตอร์เข้าไปนะครับที่สามารถตรวจพระสมเด็จได้ ก็เจอ ธาตุโลหะแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปลองดู ผลตรวจจากเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope นะครับเครื่องละสองล้านกว่าบาทนะครับว่าเขาตรวจ เห็นอะไรมาบ้างนะครับไปลองดูกัน ก็เจอทองแดง ห้าสิบหกจุดห้าเจ็ด เจอสังกะสี สามสิบเก้าจุดหนึ่งสอง นะครับมีนิกเกิล ศูนย์จุดสี่สามห้า เจอดีบุก ศูนย์จุดหกหนึ่ง เจอตะกั่ว หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเก้า เจอเหล็ก หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้า นะครับธาตุหลักๆทีนี้เราไปดูธาตุประกอบอย่างอื่นที่ เครื่องเขาตรวจเห็นนะครับมีทองคำ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม มีแพลตินัมหรือทองคำขาวเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง มีพาลาเดียม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับมีเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง มีรูทีเนียมมีโรเดียมนิดหน่อยนะครับที่เห็นมีโครเมียม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก มีอินเดียม ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะครับมีโมลิบดีนัม ศูนย์จุดศูนย์สามสาม นะครับอย่างที่ผมบอกว่าธาตุในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเป็นธาตุที่มี ราคาแพงกว่าทองคำ นะครับเพราะฉะนั้นเราเจอเราเห็นแบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกดี นะครับแต่ธาตุหลักๆที่เห็นมีอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกมีทองแดงมีสังกะสีมีนิกเกิลมีดีบุกมีตะกั่วมีเหล็ก นะครับในขณะที่ธาตุอื่นๆที่มีราคาเนี่ยนะครับก็เห็นหลายตัวเลย นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพระยุคใหม่เนี่ยนะครับโอกาสเป็นแบบนี้เนี่ย ผมว่ายาก นะครับเพราะฉะนั้น เราดูธรรมชาติที่ผิวพระนะครับร่วมกับผลตรวจธาตุโลหะเนี่ยมันช่วยให้เราพิจารณาพระได้อีกมิติหนึ่งนะครับก็เป็นข้อมูลสนับสนุนให้เราค่อนข้างจะมั่นใจค่อนข้างจะรู้สึกดีกับพระที่เราสะสม นะครับเรามีข้อมูลหลายๆด้านประกอบการพิจารณา นะครับดีกว่า ดูเพียงกล้อง สิบเอ็กซ์ อย่างเดียวนะครับแล้วก็มั่นอกมั่นใจกับกระแสโลหะนะครับกับตำหนิพิมพ์ นะครับซึ่งไม่ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับเพียงแต่ผมมองว่าในเมื่อเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเรามาถึง ยุค ห้าจี กันแล้วเนี่ยนะครับการที่เรามีข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรามั่นอกมั่นใจนะครับกับพระที่เราสะสม ดังนั้นก็เลยอยากฝากกับนักสะสมไว้นะครับว่า ลองใช้ข้อมูลแบบนี้นะครับร่วมกันพิจารณาพระที่เราสะสม ในขณะเดียวกันก็ สนับสนุนให้ใช้กล้องกำลังขยายสูงนะครับ เพื่อสำหรับดูพระนะครับที่เราสะสมเนี่ยนะครับช่วยเราได้เยอะนะครับเห็นรายละเอียด นะครับมากกว่ากล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับสีสันวันนะเราเห็นชัดเจนเลย ก็ฝากไว้นะครับเท่านี้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวอย่าง การเกิดสนิมเหล็ก มาให้นักสะสมได้ดูเปรียบเทียบกัน ก้อนเหล็กก้อนนี้ ผมเก็บได้ กับดินที่มา ถมที่ ประมาณเกือบสิบปีแล้ว เราลองมาดูความคล้ายคลึงกัน ลักษณะการเกิด สนิมธรรมชาติ กับการเกิดสนิมที่ เกิดกับพระหล่อโบราณที่ ผมทำคลิปมาให้ดูกัน นะครับจะเห็นความคล้ายคลึงกัน ผิวไม่เรียบผิวขรุขระ คล้ายผิวส้ม สี เข้มสีอ่อนสีสนิม สีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมาก นะครับการเกิดของเขาเนี่ยนะครับอยากให้ดูตรงนี้แล้วก็ ไปพิจารณาพระหล่อโบราณที่ท่านมี ครับว่ามีความ คล้ายคลึงกันอย่างไรกันบ้าง อย่างที่ผมบอกว่า อันนี้เป็นเหล็กนะครับการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมของเขาเนี่ยเกิดได้ง่ายได้เร็วกว่า ครับนี้อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะค่อนข้างชัดนะครับสีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมากอย่างที่ผมว่า ความไม่เรียบความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้น นี่ฮะอยากให้ดูธรรมชาติศึกษาธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่า มันไม่มีใครไปทำไป ปรุงแต่งให้เขาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะเราจำภาพแบบนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ไปดูพระหล่อโบราณที่เรามี ถ้าใกล้เคียง กับการเกิดธรรมชาติแบบนี้เราก็ได้เปรียบ เดี๋ยวดูเหล็กเส้นที่ผมเก็บได้ที่ข้างบ้าน นะครับลักษณะการเกิดสนิมของเขา เนี่ยครับ สีสันความอิสระ ในการเกิดสนิมของเขาสีเข้มสีอ่อนที่เกิดขึ้นความไม่เรียบที่ผิว อย่างที่บอกว่าการใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นรายละเอียดเห็นความชัดเจนที่มากกว่าการดูผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ เห็นไหมครับความเข้มความอ่อนของสี ผิวขรุขระอย่างที่ผมบอกผิวไม่เรียบผิวส้มที่เกิดขึ้น เนี่ยครับความเป็นธรรมชาติของเขา เราศึกษาการ เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่ผิว ของเหล็กนะครับไปเปรียบเทียบกับพระหล่อโบราณที่ ใช้โลหะที่เกิดสนิมยาก นะครับแต่ทำไม พระที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเห็นคราบสนิม นะครับเราก็มาเปรียบเทียบกันว่ามีความคล้ายคลึงกันไหมนะครับอยากให้ท่านดูท่านพิจารณาเอาเอง ผมเพียงแต่ แนะนำวิธีการนะครับ ท่านก็ลอง วิเคราะห์ลอง คิดตามไปดูว่าเอ๊ะมัน ใช้ได้จริงไหมนะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติ นะครับไม่ได้ไป ไปทำอะไรกับเขานะครับ แต่หลายๆคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับการเกิดสนิมของเขาก็จะคล้ายคลึงนี้นะครับ ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยพระสี่สิบปีก็สนิมสวยงามนะครับหรือหลวงพ่อเงินที่ผมทำไว้พิมพ์นิยมแปดองค์แล้วก็ คลิปพิมพ์นิยมห้าองค์นะครับดูกันยาวๆเปรียบเทียบกันไปยาวๆนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษา นะครับหรือหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ทำไว้ยาวๆให้ค่อยๆดูค่อยๆเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกคือผมอยากให้ดูความเป็นธรรมชาติ นะครับดูการเกิดของเขา แล้วมาปรับใช้กับ พระที่เราสะสมนะครับท่านดูท่านก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองแหละว่าพระที่ท่านสะสมเนี่ย มีอายุไหมมีความเก่าไหม นะครับ